ต่อมาที่ข้อ 7 นะคะ ปรอทเป็นธาตุโลหะที่มีสถานะของเหลว ซึ่งไอปรอทเป็นมลพิษทางอากาศที่มีความเป็นพิษสูง ปรอทอยู่ในหมู่ใดเขาถามว่าอยู่หมู่ใดนะคะ และคาบใดในตารางธาตุ และจัดเป็นธาตุ representative หรือธาตุ transition ปรอทหนูก็ไปดูในตารางธาตุที่ครูส่งให้นะคะ ปรอทอยู่ไหน Hg Hg ปรอทนะคะ ตัวนี้ ก็ไปดู ปรอท อยู่ในหมู่ 2B ถูกไหม นี่ไง เขาอยู่ในหมู่ 2B นี่หมู่ 2B ถูกไหมคะ หมู่ 2B เวลาเขียนจะเขียนเป็นเลขโรมันนะคะ 2B ในคาบที่เท่าไหร่ก็ไปนับ คาบเริ่มจากเนี่ยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ เขาอยู่คาบที่ 6 นะคะ และเป็นธาตุกลุ่มไหน เป็นธาตุกลุ่ม transition นะคะ จบ ต่อไปข้อที่ 8 ธาตุชนิดหนึ่งอยู่หมู่ 7A คาบ 3 ธาตุนี้มีสัญลักษณ์ธาตุอย่างไรนะคะ มีแนวโน้มในการให้หรือรับอิเล็กตรอน 7A หนูก็มาโฟกัสที่ 7A 7A อยู่ตรงไหน 7A อยู่ตรงนี้นะคะ 7A อยู่ตรงนี้ คาบ 3 คือตรงไหน คาบ 3 ก็คือแนวนอนนะคะ 7A คาบ 3 แสดงว่าคือแก๊สอะไร ก็คือธาตุ Cl นะคะ คลอรีนนั่นแหละ Cl คลอรีน คลอรีนนะคะ มีแนวโน้มในการรับอิเล็กตรอน มีแนวโน้มในการรับอิเล็กตรอน ในการรับอิเล็กตรอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคลอรีนนะคะ ทำยังไงถึงตัวเองจะครบ 8 เดิมตัวเองอยู่หมู่ 7 ใช่ไหม อยู่หมู่ 7 การทำให้อะตอมที่เสถียรนะคะ จะต้องทำให้มีอิเล็กตรอนครบ 8 ครบ 8 นะคะ มีอิเล็กตรอนครบ 8 ฉะนั้น คลอรีนจะมีแนวโน้มในการรับอิเล็กตรอนมามากกว่าการให้อิเล็กตรอน เพราะว่ารับมาแค่ 1 ก็ครบ 8 ส่วนให้ต้องให้กี่ตัว ให้ไป 7 เนี่ย ถูกไหม มันก็เลยยาก ให้ 7 ให้เยอะไปก็เลยไม่ให้นะคะ รับดีกว่านะคะ ก็เลยตอบรับนั่นเอง